อยากรู้ว่าผมทำอะไรเหรอ ไปดูกัน กด subscribe ให้เยอะ กดยังกดยัง
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเพื่อนและผมนะก็ยินดีต้อนรับสู่รายการพี่ปุณซีก็วันนี้เนี่ย ก็กลับมาอีกแล้วสำหรับเกม Solar Smash นะพอดีว่าผมติดใจเกมนี้มากเลยคุณผู้ชมเป็นเกมที่แบบว่า เล่นและคลายเครียดแล้วก็สะใจดีนะลองลงมาจากเกม Minecraft แล้วก็ Roblox นะวันนี้ก็อยากจะมาจริงๆมันมี Easter Egg อีกอย่างนึงที่ผมยังไม่ได้รีวิวไปเมื่อคลิปที่แล้วนะจริงๆเนี่ยคลิปที่แล้วเนี่ยคือความลับของเกม Solar Smash ก็มีหลายอย่างถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ไปกดเข้าไปในช่องพี่ปุณซีเฮดแล้วก็เลื่อนไปดูคลิปเก่าๆได้นะผู้ชมคลิปเก่าๆก็อยู่ไม่ห่างจากคลิปนี้มากนะผู้ชมเค คือมาว่ากันต่อเลยเนาะคือมันมี Easter egg นึงที่ผมยังไม่ได้ทำการ สืบค้นดูแบบมีอีกอย่างหนึ่งอะที่ผมลืมไปแล้วก็ลืมบอกในคลิปที่แล้วด้วยว่ามันมีความลับอะไรอีกนะคือ คุณผู้ชมเห็นดวงอาทิตย์ข้างหลังไหมครับจริงๆเนี่ยเราสามารถยิงดวงอาทิตย์ได้สำหรับในเกม Solar Smash นะใช่นอกจากที่เราจะยิงโลกแล้วเนี่ยเราสามารถยิงดวงอาทิตย์ได้ก็คือโดยการที่เราไปกดตรงนี้ครับ กดไอ้ตรงที่แบบเป็นเหมือนแสงเลเซอร์แล้วก็กดไปที่ไอ้ตัวสีเหลืองๆตรงนี้นะแล้วก็ ยิงไปที่ดวงอาทิตย์เลยครับคือปกตินี่ก็มันแค่ยิงใส่โลกเฉยๆจริงๆมันยิงใส่ดวงอาทิตย์ได้นะใช่เป็นการทำลายโลกอีกแบบหนึ่งนะ เห็นป่ะเห็นป่ะ สามารถยิงดวงอาทิตย์ได้นะผู้ชมเป็นความลับอีกอย่างนึงที่ผมลืมบอกไปเมื่อคลิปที่แล้วนะเฮ้ เอาคนตายหมดแล้วครับตอนนี้ ระเบิดตุ้ม มันจะระเบิดป่ะ ลุ้นว่าโลกจะระเบิดไหม มาลุ้นกัน คงไม่ระเบิดหรอกมั้ง หรือมันแค่เปลี่ยนสีวะหุ้ยระเบิดจริงด้วย <laughs> โลกแตกเลยคุณผู้ชมเรียบร้อยโอเคคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วถ้าเกิดว่าผู้ชม ชอบให้ก็ไลค์ใช่ให้ก็แชร์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องพี่ปุณซีเอสด้วยก็ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะนี่ก็คือ Easter egg อีกอย่างหนึ่งของเกม Solar Smash นะก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายเพราะคลิปที่แล้วผมลืมบอกไปไงคุณผู้ชมโอเคเพราะความลับในเกม Solar Smash มันก็มีหลายอย่างคุณผู้ชมเคตอนนี้ก็อัดมาได้2นาทีกว่าแล้วก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะบ๊ายบายคลิปหน้าจะเป็นอะไรเดี๋ยวเราไปดูคุณผู้ชมครับไป คือคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดติดตามคุณผู้ชมก็คลิปนี้ก็ขอ limit ไว้แค่2นาทีนะก็ ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย